ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
เอ๊ะอ้าฟึบเออเออบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า จะให้ฉันเรียกรถพยาบาลให้เลยไหมอ่ะอืมฟึบอ่ะเออเสี่ยวเกอร์อ่ะเอ๊ะ เจ้าหน้าที่ฟังฟึบอืมเออ คุณมาทำอะไรที่เมืองเจียงเฉิงเนี่ย แถมมาเป็นตำรวจจราจรด้วย ไม่ใช่ว่าคุณเป็นตำรวจสายสืบประจำการที่ไหเฉิงหรอ เออ <laughs> เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก แค่โอนย้ายงานน่ะอ่ะเอิม หืมหุยไอเวรพวกแกอยากตายไหมวะ หืม เอ๊ะหุยโดยเฉพาะแกนางบ้านี่บังอาจมาจับฉัน เฮ้อเชื่อเปล่า แค่ยกสายกิ่งเดียว ฉันก็ทำให้แกเด้งออกจากงานได้แล้ว ฟืบอ่ะเออฮึมแกมันพวกชั่วไม่เคารพกฎหมาย ฮึมหุยอีดอกนี่ กฎหมายไม่มี มีแต่กฎของกูเว้ย ในเจียงเฉิงแห่งนี้ กูใหญ่สุดตระกูลเย่ของกูรวยล้นฟ้า ฮึมหุย อ่ะเอ๊ะเฮ้อแกกล้าทำร้ายเธอต่อหน้าฉันเหรอเฮ้ยอย่าตายอ่ะเอ๊ะเอื้อ กะแก แกกล้าหักแขนฉันเหรอ กะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครเฮ้อคนที่พูดแบบมึงกูกระทืบจนแม่มันจำหน้าไม่ได้มาหลายตัวแล้ว และตอนนี้มึงจะเป็นรายต่อไปฮึเฮ้ยฟึบคอยก่อนเถอะ ขอเวลากูฟ้องแป๊บหึเอิมตามสบาย ฟ้องพ่อมึงไป หลังจากนั้นฟึมฟึบอ่ะอืมเออช้ำหนักเลยนะเนี่ย ให้ฉันเอายาให้ดีกว่าอ่ะเอ๊ะ เออ ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ อืม แขนเธอเจ็บอยู่นะ ให้ฉันช่วยเถอะอ่ะอืม เอิม <laughs> ฟืบอ่ะเอ๊ะ นั่นมันเครื่องสำอางแห่งรักชื่อดังอ่ะเออ นายจะทำอะไรน่ะ นายจะให้ฉันใช้มันเหรอ <laughs> ฮึมวิบ้าไปแล้วหรือไง นั่นน่ะ เป็นยาวิเศษมูลค่าหลายร้อยล้านเลยนะฮึมแต่จะมาใช้กับแผลแค่นี้เหรอ หลังจากนั้นฟืบเออ นายแน่ใจแล้วจริงๆนะ มันแพงมากนะ <laughs> ใช่ แต่สำหรับฉันขาของเธอมีค่ามากกว่าอ่ะอืม ว้าวแฮ่ๆนุ่มจนอยากเลียเลยครับ <laughs> อ่ะเออเสี่ยวเกอร์ฉันไม่มีเงินจ่ายนายหรอกนะ อืม <laughs> อ๋อ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ฮึมหุยทุยเอาเป็นอวดรวยต่อหน้าสาวหน้าไม่อายไอ้ขี้โม้เอ้ยหืม เอ๊ะ เฮ้อ ผู้ที่สามารถจับจ่ายซื้อยาวิเศษนั่นได้ ต้องเป็นบุคคลระดับสูงในเจียงเฉิงเท่านั้น แต่ละคนฐานะระดับเจ้าสัวขึ้นไป ซึ่งแกไม่ได้อยู่ในคนกลุ่มนั้น หืม แล้วไงวะ ฟึม เฮ้อ ก็ของปลอมไงไอ้ควาย หืม เอ๊ะ ปลอมหรือไม่ปลอมก็พิสูจน์ด้วยตาตัวเองแล้วกัน ฟึบอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นของจริงเหรอวะ เป็นไปได้ไง อ่ะเออ ในเมื่อเป็นแบบนี้ แกก็ไม่มีหลักฐานว่าฉันทำร้ายนางนั่นแล้ว อ่ะ เอ๊ะ เฮ้อ ไหนดูสิ จะฆ่าพวกแกยังไงดี